สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับกันแล้วก็ช่วงแนะนำหนังสือนะคะ กันจะทยอยแนะนำหนังสือแต่ละเล่มที่กันอ่านและนำมาใช้ได้ผลจริงๆในชีวิตเกี่ยวกับกฎของแรงดึงดูดการสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองและการ เคล็ดลับต่างๆในการดำเนินชีวิตนะคะไม่ใช่มีแค่ affirmation อย่างเดียวแน่นอนนะคะ สำหรับคนที่เป็นแฟนคลับหนังสือของดร.วิศิษฏ์ศรีพิบูลนะคะ ที่กันเคยทำมาแล้วก็มีหนังสือ วิ่งเพื่อรวยแล้วก็ จินตภาพสะเทือนโลกนะคะอันนี้ก็มีสรุปในแต่ละบทก็ ช่วงแรกๆกันยอมรับว่ากันทำ YouTube ในการแคสหนังสือใหม่ๆกันยังทำได้ไม่ดีพอนะคะยังไม่ถูกใจตัวเองแต่ว่ามันก็เป็นการฝึกฝนเราเนาะเดี๋ยวต่อไปและต่อไปอาจจะมีการกลับมาแคสเล่มนี้ซ้ำอีกครั้งนะคะซ้ำอีกครั้งตั้งแต่บทที่1แต่ขอเดินหน้าบทที่12ไปเพราะมันใกล้จะจบแล้วนะคะแล้วก็จะมีเรื่องต่อๆไปนะคะการที่มาแคสหนังสือการเอาเรื่องราวในหนังสือมาเล่าบอกกล่าวและแนะนำหนังสือกับพวกคุณแต่ไม่ใช่การอ่านให้ฟังนะคะเป็นการแนะนำ แต่เราก็จะคือแบบแนะนำนะคุณไปอ่านเล่มนี้นะมันดีสำหรับคุณอ่านแล้วมีแนวคิดยังไงมาแบ่งปันมาคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังที่ LINE แอดนะคะ @secrets กันชอบนะคะที่เวลาที่เราอ่านหนังสือเล่มเดียวกันแล้วเรามาเอามุมมองของแต่ละคนหรือความที่แต่ละคนได้แล้วก็มาแบ่งปันกันอย่างเงี้ยจะทำให้ความคิดของเราในมุมมองของคนอื่นทำให้เราเปิดโลกได้กว้างขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้ใครที่ยังไม่มีหนังสือ จินตภาพสะเทือนโลกนะคะที่อาจารย์วิศิษฏ์เขียนเนี่ยก็ไปซื้อได้เลยสั่งซื้อได้ที่ไหนก็ที่ C1 Book Center หรือว่าเพจพลังเนรมิตนะคะพลังเนรมิตก็เข้าไปสั่งได้เลยนะคีย์เข้าไปก็เจอแล้วค่ะก็มี สั่งได้แล้วก็นำมาอ่านนะคะซื้อแล้วใครที่มีแล้วก็เอามาอ่านนะเพื่อพัฒนาตัวเองเสริม การพลังดึงดูดของตัวเองในแต่ละด้านนะแล้วก็ถ้ากันจะ ทำการแคสหนังสือให้เยอะขึ้นเพราะว่าการมีหนังสือเยอะมากนะทั้งไทยและต่างประเทศอีกเล่มหนึ่งที่เพิ่งได้มา ก็จะเป็นเรื่องของพลังแห่งคำพูดนะคะกันก็ทยอยเก็บไปเรื่อยๆหนังสือแต่ละเล่มที่เกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดนะแล้วก็ มีอีกเยอะค่ะ <laughs> มีเยอะมากๆก็เลยถ้ากันอ่านแล้วกันสรุปแล้วก็ เอามาแนะนำอย่างเงี้ยมันก็ได้ประโยชน์ทั้งกันแล้วก็พวกคุณด้วยเพราะฉะนั้นเล่มนี้ก็แนะนำก่อนนะคะแนะนำจินตภาพสะเทือนโลกให้พวกคุณมีทั้งบทโปรแกรมจิตเรื่องของสุขภาพการเงิน เรื่องของการรักษาโรคด้วยนะ สุขภาพการรักษาโรค เรื่องของเงิน เรื่องของการ สร้างเสริมเสน่ห์ให้กับตัวเอง การสร้างแรงบันดาลใจ โอ้โห มีหลายเรื่อง มีเคล็ดลับต่างๆอยู่ในนี้นะคะ ค่อนข้างเยอะมากๆเลยแหละ ค่อยๆอ่านไป ซึ่งการคิดว่า คุณควรมีหนังสือเล่มนี้นะ ถ้าคุณศึกษาการใช้กฎแรงดึงดูด มีการกล่าวถึงการใช้พลังแห่งควอนตัม การอธิบายเรื่องราวต่างๆ ที่บางทีคุณบอกว่ากฎแรงดึงดูดคืออะไร คือไสยศาสตร์ คือศาสนาหรือไม่อะไรอย่างเงี้ย เล่มนี้อาจารย์อธิบายได้ดีมากๆนะคะ บางครั้งกันอ่านแล้วกันรู้สึกซาบซึ้งมากๆ รู้สึกว่า ดีจังเลยที่อาจารย์เขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา เพราะบางเรื่องขนาดเราศึกษาเรื่องพวกนี้มาเข้าสัมมนามาบ้างแล้ว ก็พอสมควรอะนะ <laughs> ตอนช่วงที่กันออกจากงานใหม่ๆกันก็เข้าสัมมนาพอสมควรเลยแหละบอกเลย เยอะอยู่ <laughs> ตามหาตัวเองอยู่ตอนนั้นจนเมื่อกันถึงจุดจับจุดของตัวเองได้กันก็เริ่มมาแบบ อ่ะหนังสือเล่มนี้สอนอะไร กูรูของเราที่เรานับถือใครกันชอบนะคะ สายกฎแรงดึงดูด มีรู้ว่ามีใครชอบแบบกันบ้าง อย่าง ด็อกเตอร์โจเซฟใช่ไหม โจเซฟ เมอร์ฟี่ ไอดอลกันก็คือด็อกเตอร์โจไวทาลี่ บ๊อบพอกเตอร์ แล้วก็มีเยอะค่ะ แล้วก็ที่อ่านแล้วใช้ได้ผลกับกันมากที่สุดนะ ในตอนนั้นก็คือ หนังสือ The Magic นะคะ อันนี้คือบอกเลยว่าหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ไม่ธรรมดาจริงๆนะ กันจะอ่านก่อน The Secret แต่กันดูหนัง The Secret มาก่อนถูกไหม อันนี้มาเล่าประสบการณ์นะคะ คือกันอะอ่าน The Secret เพราะว่ากันทำออนไลน์กันขายออนไลน์ควบคู่กับงานประจำตอนนั้นนะคะ แล้วพอมาทำ คือเรามีความสงสัยว่าเขาคิดบอกว่า อยากได้อะไรอยากได้อะไรก็ให้คิดให้เห็นภาพสร้างภาพขึ้นมา เราอยากขายของออนไลน์ อยากส่งออเดอร์วันนึงเท่านี้เท่านี้ใช่ไหม แล้วกันก็เลยศึกษาเรื่องของกฎแรงดูดจริงจังนะ อ่านทั้งบทความทั้งของไทยและต่างประเทศนะ แล้วทีนี้ก็เลยไปเหมือนกับมีการปลดล็อกบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่ไปเจอคลิปดร.โจวิเทลพูดออกมาว่าในหนังของ The Secret นั้นก็จะกล่าวถึงผลลัพธ์นะคะ แต่วิธีการจริงๆ เราก็ต้องเพียรพยายามด้วยแรงบันดาลใจและลงมือทำเป้าหมายชัดเจนแล้วก็ เดินหน้าทำมันจริงๆนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น น่าจะเป็นบ๊อบพรอกเตอร์นะคะ ที่เอ้ยไม่ใช่ แจ็คแคนฟิลด์ที่เขาบอกว่าเขาอยากได้เงิน 100,000 เหรียญ จะทำยังไง แล้ววันหนึ่งที่เขาอาบน้ำเขาก็นึกขึ้นได้ว่าเขาเจอ นิตยสาร National Enquirer ใช่ไหม ถ้าใครเป็นแฟนคลับ The Secret อันนี้อาจจะผิดบ้างนะคะ เพราะว่าไม่ได้ดูมานานละหลายปีละ 2-3 ปีนี้ก็คือไม่ได้กลับไปดูแล้วนะ เพราะว่าเรียนรู้อย่างอื่นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะ แต่ก็ถ้ามีโอกาสก็จะกลับไปดูอีก เสร็จแล้วก็ เขาก็นึกออกปิ้งไอเดียขึ้นมา ถ้าเขาเขียนหนังสือเท่านี้เท่านี้เท่านี้เห็นไหมนี่คือการ action นะคะ The law of attraction ข้างหลังคือคำว่า action นะ action เขาก็คือว่าถ้าเขาขายหนังสือเล่มนี้ได้ หนังสือที่เขาเขียนเนี่ยกี่พันเล่มให้กับคนเท่านี้กับนิตยสารนี้ แล้ววันหนึ่งเมื่อเขาคิดว่าเขาจะต้องขายงานให้ National Enquirer ใช่ไหม เสร็จเขาก็เลยไป เจอกับนักข่าวคนหนึ่งที่เป็นนักข่าวอิสระที่ทำงานที่นั่นนั่นแหละ ก็ทำให้เรื่องราวมันเกิดขึ้น มันการดึงดูดเข้าหากันความสำเร็จ ก็จะเชื่อมโยงเข้าหากันทุกอย่างจะดูดเข้าหากัน แต่คุณต้องรู้ก่อนว่าคุณต้องการอะไรอย่างจริงจัง และให้สอดคล้องกับชีวิตของคุณ อย่าหลงประเด็นนะคะ อย่าบอกว่า ช่องของการทำ affirmation เพื่อให้ ท่อง blah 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 ฟังเป็นนกแก้วนกขุนทองไม่มีนะคะ กันขอแชร์ว่า affirmation สำหรับการที่กันฟังมันจะทำส่งผลให้กันมีความกระตุ้นอยากจะทำแบบนั้นมีเป้าหมายแล้วก็ทำมากขึ้นอย่างขอบคุณเงินกันก็รู้สึกขอบคุณด้วยความซึ้งหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ้งใจจริงๆมันจะสั่งสมองเราให้เรารู้สึกแบบนั้นนะทุกอย่างทำงานสอดคล้องกันกันจะไม่ได้ฟังแบบ ผ่านๆไม่ใช่นะคะแต่ละตัวที่ออกแบบมาก็คือทำให้กับแต่ละคนซึ่งคนก็มีเยอะเนาะของการทั้งคนที่อยู่เมืองไทยแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นคนไทยที่อยู่ต่างประเทศจะเข้ามาฟังคลิปกันค่อนข้างเยอะอะค่ะ นั่นแหละก็อยากให้ทุกคนฟังแล้วคือจริงๆนะคะกันบอกเลยว่าใครที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยกันบอกว่ากันเคยมีโอกาสได้รู้จักกับคนไทยที่อยู่ต่างประเทศหลายๆคนแล้วเขาก็บอกว่ารู้ไหมว่าที่อยู่เมืองนอกเนี่ยมันไม่ง่ายนะ มันต้อง ยังไงอะต้องมีความดิ้นรนต้องขยันต้องอะไรคืออย่างเงี้ยเยอะมากนะคะกันเคยพูดคุยแล้วกันคิดว่า วันหนึ่งกันจะทำอะไรเพื่อที่จะให้เป็นกำลังใจให้กับคนที่อยู่เมืองนอก ทำแล้วก็แบบฟังแล้วก็มีความคิดที่จะแบบดีเป็นบวกอะไรอย่างเงี้ยกันก็เลยแบบ YouTube นี่แหละที่จะช่วยแบ่งปันในสิ่งที่เรามีในสิ่งที่เราแบบเคยศึกษาเรียนรู้ใช้ได้ผลนะคะแต่ละอย่างที่กันทำเนี่ยก็คือได้ผลสำหรับตัวกันการใช้ affirmation หรืออะไรอย่างนี้นะคะส่วนคนที่มา recommend ว่าการ affirmation เรื่องของการถูกลอตเตอรี่หรืออะไรอย่างเงี้ยมันสำหรับคนที่ต้องการที่จะถูกลอตเตอรี่เพราะบางคนเขาซื้ออยู่แล้วเขาก็อยากจะฟัง affirmation นั้นส่วนคนที่ไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่หรือไม่อยากดึงดูดโชคลาภทางด้านนี้ให้คุณไปฟังคลิปอื่นค่ะนะไม่ต้อง recommend อะไรมากมายชีวิตคุณควรดึงดูดสิ่งที่มีความสุขเพื่อความสบายใจฟังสิ่งที่ตัวเองต้องการดีกว่านะคะเวลาในชีวิตและมนุษย์โลกมันไม่ได้มีเยอะเพราะฉะนั้นจงชัดเจนกับตัวเองและทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะหนังสือ เล่มนี้ สั่งซื้อได้ที่ LINE BANANASWEET 4297นะพิมพ์ไว้หลังหนังสือ ราคา 350 บาทนะ ก็มีไว้ในครอบครองและอ่านด้วยนะคะ คุณต้องอ่านนะ ถ้าคุณมีหนังสือมีคัมภีร์ยุทธที่ดี คุณไม่ฝึกฝนไม่ปฏิบัติตาม แม้กระทั่งการฟัง affirmation หรือการทำอะไรอย่างเงี้ย คุณนอนฟังเป็นผักเป็นปลาอย่างเงี้ย ไม่เกิดผลนะจ๊ะ ฟังแล้วเมื่อกระตุ้นสมองแล้วก็ต้องคิดว่าเราอยากได้อะไร เราจะทำอะไรเพื่อชีวิตของเรานะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้เพื่อใครหรอก มันไม่ได้ ทำให้ใครดีขึ้นหรอก มันเป็นที่ตัวคุณนะคะ ที่ตัวคุณเลยเท่านั้น แนะนำแล้วก็คือแนะนำซ้ำซาก <laughs> แนะนำแล้วแนะนำอีกขอให้มีไว้ในครอบครองมีแล้วอ่าน อย่าคิดว่าอ่านไม่รู้เรื่องนะ บางคนบอกคุณตั้งใจอ่าน คุณใช้ตาใจในการอ่านนะ อย่าใช้สมองคิดนะ บางสิ่งบางอย่าง วันหนึ่งคุณจะเข้าใจโลกนี้มากขึ้น คุณจะมองทุกอย่างในแง่บวกได้มากขึ้น และโลกก็จะสวยและงดงามขึ้นนะคะ การเป็นคนหนึ่งที่เมื่อก่อนกันมองอะไรด้วยทัศนคติที่เป็นลบ มีความอารมณ์แบบ โมโห วุ่นวายหงุดหงิดอยู่ตลอดเวลา และสิ่งเหล่านั้นก็เป็นผลลัพธ์ในความคิด ของกันทำให้กันไม่ได้มีชีวิตที่ดีอย่างทุกวันนี้เมื่อเราเปลี่ยนที่จะมาโฟกัสซึ่งจริงๆกันไม่ได้เปลี่ยนง่ายๆนะการจะเปลี่ยนแค่ว่ากันมีเป้าหมายในชีวิตว่ากันต้องการอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วกันก็ไม่ไปโฟกัสสิ่งที่กันไม่สนใจโฟกัสในสิ่งที่เราสนใจเท่านั้น เพราะฉะนั้นก็เลยไปหาหนังสือมาอ่านแล้วก็ อาจจะกลับไปฟังคลิปที่1ที่2ที่3ที่4ที่5ของจินตภาพสะเทือนโลกนะคะจนมาถึงบทที่ต่อไปจะใกล้จะ สรุปมาให้ทุกคนฟังแล้ว และหลังจากนี้ก็จะมีเล่มอื่นๆต่อไปนะคะ เพราะว่าการแคสหนังสือมันเป็นความสุข ส่วนหนึ่งของการได้กลับมาอ่านหนังสืออีกครั้งหนึ่งและได้นำมาแนะนำให้กับผู้คนที่ต้องการฟังนะคะ ย้ำว่าช่องของการให้สำหรับคนที่ต้องการเท่านั้นนะ การพูดคอมเมนต์วิจารณ์หรือการบูลลี่อะไรใครสักคนหนึ่งเนี่ยก็อย่าให้สะท้อนถึงตัวเองนะคะ เอาเป้าหมายเอาชีวิตของเราดีกว่า อย่าไปวุ่นวายสนใจสิ่งที่เราไม่ต้องการนะ โฟกัสสิ่งที่เราต้องการนั่นแหละ ไปหาหนังสือมาอ่านกันก็แล้วกัน สำหรับวันนี้ก็ ไว้รอฟังนะคะ สรุปหนังสือจินตภาพสะเทือนโลกหรือว่า Quantum Visualization นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะ ลากันไปก่อน หาหนังสือมาแล้วมาบอกกันด้วยว่า ได้หนังสือมาแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบายทุกคนค่ะ love you นะ